คนถามว่าเนี่ยลูกสาวเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดมาแล้วมีปานเขียวตั้งแต่เอวลงลงมาถึงเท้าเลยเหมือนใส่กางเกงมาเลยค่ะอยากทราบว่าเมื่อชาติก่อนเป็นคนล้านนาที่สักตัวในสมัยก่อนหรือเปล่าคะเนี่ยคนเนี้ยคุณ
คือจริงๆแล้วหลายๆคนที่เชื่อกันว่าคนโบราณเชื่อกันว่าการมีปานหรือการมีปานแบบปานแดงปานดำ
ครับ
ปานเขียวปานขาวตั้มไว้อะจะบ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยเคยเกิดในภพชาติที่เป็นลูกหลานของเขาถูกไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ว่าด้วยปานบางจำพวกเนี่ยคือรอยสักสมัยก่อน
อ๋อเหรอ
ที่ยังติดข้ามชาติข้ามภพเป็นการอธิษฐานจิตว่าขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าได้ลงอักขระอยู่ยงคงกระพันนี้จงถึงตามกายสังขารข้าพเจ้าทุกชาติทุกภพ
เป็นไปได้
อื
มี
มเหรอ
อยู่ที่การอธิษฐาน
อันนี้เป็นไปได้ใช่ไหมครับอืม
เป็นไปได้ค่ะ
อ๋อ
โอเค
ทีนี้พอมาถึงเราเล่าแล้วอ่ะเรื่องของศาสนาอื่นผมก็ศึกษาแต่ผมขอละไว้ไม่พูดแล้วกันเอาง่ายๆว่าเอาตอนนี้มันลากมาถึงลาวพุงดำแหละแล้วก็มาถึงวัฒนธรรมไทยเกจิครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องของอักขระอย่างวันนี้ที่พี่เจมส์เนี่ยเรามีตัวอย่างอักขระอย่างเงี้ยก็จะมีอย่างมงกุฎมงกุฎพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยครับคุณหรือว่าพระเจ้าสิบหกพระองค์
อืม
ค่ะ
บารมีสามสิบเอ็ดทัศหรืออนุ
สามสิบสามสิบ
สามโอ้ผมมองไม่เห็นพี่ตาผมลายสามสิบทัศนะครับหรืออย่างเงี้ยมีนารายณ์ทรงสุบรรณอย่างเงี้ยด้วยพัฒนาต่างๆมีเรียกว่ามีลายสักยันต์ผมรวบรวมมาเป็นลายที่มีพุทธคุณสูงเขาไล่ๆมาเลยทีนี้ผมต้องถามอาจารย์เรนก่อนว่าในมุมมองของการสักที่ที่วันนี้เราคุยกันว่าสักเนี่ยพุทธคุณอักขระต่างๆมีผลจริงหรือไม่ครับ
มีผลจริงๆค่ะ
เคยเห็นไหมอาจารย์เรนนี่เคยเห็นคนที่เขามาสักยันต์แล้วก็มาดูแล้วมันเกิดประสบการณ์หรือเห็นยังไงครับถึงได้บอกว่ามีผลเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะเวลาสักทุกครั้งเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์หลายแบบจะมีครูบาอาจารย์ที่ได้สืบสานวิชาอักขระวิชาสิ่งนี้มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระที่เป็นมนุษย์ก็มีค่ะ
ครับ
หรือมาจากครูพักรักจำ
อืม
ก็มีบารมีครูพระครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบารักจำและบารมีครูบาอาจารย์ที่ติดตามตัวเป็นสัญญาณเก่ามาจากอดีตชาติ
อืม
อืม
นะคะประมาณนี้
ก็มี
ก็มีค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นรอยสักบางจำพวกของท่านบางท่านที่ถือศีลทำตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำกำหนดข้อห้ามเอาไว้ได้ดีเนี่ยค่ะก็จะมีพลังออกมาจากรอยสักนั้นๆ
อืม
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสักสีหรือสักน้ำมันก็ตาม
อืม
มีจริงๆเรนนี่เห็นเป็นแบบไหนครับ
ค่ะ มีจริงๆค่ะ ก็จะเป็นแสงค่ะเป็นแสงเป็นรูปตัวของอักขระเหล่านั้น
อ๋อเหรอโอ้ยเหมือนในหนังอะดิ
เหมือนในหนังที่แบบฟุบฟุบออกมาอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ปูดขึ้นมาบนแบบแสงข้างบนจะคืออยู่ในผิวหนังอะค่ะ
อ๋ออยู่ผิวหนังก็เห็นเหมือนมีลายว่างั้นแล้วมีแสงแสง
ว่าคน ใช่ค่ะว่าคนคนนี้มีของนะถือของดีโดยเฉพาะคนที่
โอ้
ถือศีลห้าดีมากปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแบบบารมีครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอนมาว่าห้ามทำสิ่งใดและต้องปฏิบัติอยู่เนืองๆเนี่ยก็จะทำให้อักขระหรือเลขยันต์เหล่านั้นอะมีพลังมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ โอ
อื้ ม
มีจริงๆไอ้อย่างเงี้ยวันนี้ผมรวบรวมมาคุณผู้ชมทีนี้
มีจริงๆค่ะ
ผมต้องถามพี่เจมส์ก่อนว่าอยากไปถึงขนาดไหนจะเป็นเรื่องของการรวมคำถามก่อนไหมว่าแต่ละคนเนี่ย <coughs> แต่ละคนเนี่ยอยากจะสักแบบไหนบ้างทีนี้ผมรวบรวมมายันมาประมาณสิบแบบอาจเลยไปเร็วๆครับมียันเก้ายอดนะครับ ยันเก้ายอดพุทธคุณก็จะเป็นเรื่องของอาคงกระพันชาตรี มียันจิ้งจกอย่างเงี้ย เสน่ห์ยันคู่ชีวิตเรื่องของป้องกันสัตราวุธอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเยอะยันน่ะ
โอ้เยอะมียันแปดทิศ มียันโภคทรัพย์
ยันมันมี มีจน <laughs> มันแบ่งจำแนกไปได้หรอก
โอ้มันเยอะมันเยอะมาก
เออ เอาว่าเล่มนี้ยังส่วนเดียวหลายๆหลายๆยันที่ มีใช้กันก็ไม่ได้อยู่ในตำราเล่มนี้
ครับ
เอาแค่ว่า เออผมก็เชื่อว่ามีพวกนี้นะแต่ผมก็ให้ผมสักกับผมไม่นิยมสักอันนี้ในส่วนตัวผมไม่นิยมสัก
อ่า
หนึ่งเจ็บสองนู่นนี่นั่นหลายๆเรื่องแต่ผมก็เชื่อว่าวิชาพวกนี้มีจริงอันนี้ผมเชื่อว่าวิชาพวกนี้มีจริง
ทีนี้ต้องถามคนที่อยากสักก่อนอย่างอย่างอย่างแรก ถามตั้งแต่เริ่มต้นเลยสมมุติคนจะสักเงี้ยเรน
ค่ะ
เรา ใครที่ควรสักและใครที่ไม่ควรสักเออ
คนที่ถือศีลได้ค่ะคนที่ถือศีลได้แล้วก็สามารถรับครูได้
ในมุมมองของเรานะ
คือคนที่ ตั้งใจแล้วว่าถ้าฉันสัก หรือข้ากับผมสักแล้วกับผมจะขอถือครูได้ประมาณนี้เป็นต้น
ถ้างั้นนี่อย่างนี้ได้ไหมคุณผู้ชมครับเราคุยในฐานะคนที่อยากสักและได้พุทธคุณ แต่ว่าสักเป็นเรื่องของบางคนสักเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจมีดาราที่เราชื่นชอบเป็นหน้าพ่อหน้าแม่อะไรเงี้ยก็หน้าลูกบางคนก็ลูกเป็นชื่อตระกูลอันนี้แล้วแต่เราจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอันนี้แต่เราจะพูดคุยในในในส่วนของ
อักขระเลขยันต์
คนที่อยาก อักขระเลขยันต์ต่างๆที่อาศัยต้องการพุทธคุณ อยากให้ชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งยันเหล่านี้ช่วยได้
ช่วยได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ช่วยได้ส่วนหนึ่งยันเหล่านี้จะช่วยยังไงในมุมมองของเรนนี่ครับ
ค่ะ ก็เหมือนเรามีของขลังที่ตัวอย่างเช่นอ่ะเรามีพระเครื่องหรือว่าเรามี
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์บางคนก็มีการไปครอบเศียรครูบาอาจารย์หรือมีการไปรับครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้เป็นต้นค่ะ
อืม
ส่วนการสักเหล่านี้ก็คือเหมือนการลงที่ผิวหนังร่างกายของเราเพื่อให้บ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่นใจว่าเรามีครูบาอาจารย์อยู่กับตัวเราสม่ำเสมอหรือเสมออยู่แล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้น
อยากถามอาจารย์เรนนี่ว่าอ่าระหว่าง
เหมือน
พี่ไม่ได้สักอ่ะแต่ว่าพี่มีตะกรุด ยันแบบเดียวกันเลยที่สักเนี่ยเหมือนไหมหรือต่างยังไงหรือดียังไง
คืออย่างนี้ค่ะ
หรือผ้ายันอย่างเงี้ยอ่ะพี่มีผ้ายันอย่างเงี้ยที่บ้านอย่างเงี้ย
อย่างผ้ายันนี้สมควรต้องไปไว้ในที่ที่เหมาะสมและจะทำให้มันเกิดพลัง
อืม ครับ
อย่างพระเครื่องหรือของขลังก็จะอยู่ในที่ที่เหมาะสม
อืม
ก็จะบังเกิดพลัง
เออ
อยู่กับคนที่เหมาะสมก็จะเกิดพลัง ส่วนอักขระเลขยันต์วิชาคือของที่ไว้ป้องกันตัวสมัยก่อนเอาไว้เพื่อ เรียกขวัญกำลังใจให้หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันเพื่อป้องป้องกันของ
ครับ
ป้องกันคุณไสย ป้องกันศาสตราวุธ อสรพิษ หรือสิ่งไม่ดีทั้งหลาย
ครับ
อย่างพระเครื่องเราก็มีเวลาถอด แต่ของเหล่านี้อยู่ที่ตัวไม่ถอดไม่ได้ เพราะอยู่ยันยาวอยู่ตลอดชีวิต ถ้ารักษาไว้ให้ดีจะบังเกิดพุทธคุณ คุณแก่ตัวเองและคุณกับคนรอบข้าง แต่ถ้ารักษาตัวไว้ไม่ได้ อย่างที่เรนบอกไงถอดไม่ได้ จะยิ่งทำให้บังเกิดโทษกับคนคนนั้น
โอ
ถึง้ขั้นสติแตกเป็นบ้า พระถ้าเราใส่หรือว่าของขลังที่เราใส่แล้วไม่ถูกจริต
เออ
เราถอดออกเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ อืม
แต่สิ่งเหล่านี้ ยันคาถาเลขยันที่เราสักลงผิวหนังเราแล้วน่ะ
ครับ
ถ้าเราสักไปแล้ว ถ้าไม่ถูกจริตกับเรา เราถอดไม่ได้นะคะ ดังนั้นเวลาสักอะไรก็ต้องดูดีๆว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า บางคนอยากสักเสือ เสือหมอบ เสือเพ่น เสือเหลียวหลัง
ครับ
บางคนอยากสักสาริกา หนุมาน สักปู่ฤาษี สักพระพิฆเนศ หรือบางคนจะสักเก้ายอด ห้าแถว นะคะ ยันโสรส ยันเกราะเพชร
ครับ
ก็มีมาก แล้วแต่เลย
นี้คำถามที่อยากรู้อะคือว่า
และ
ระหว่างมีตะกรุด กับการสักยันต์เนี่ยเดี๋ยวสมมติว่าพี่มียันตะกรุดโสรสมงคลเนี่ยติดอยู่ที่ตัวกับการสลัก
ค่ะ
สักที่หลังเนี่ยเหมือนกันไหม
อยู่ที่ครูบาอาจารย์อีกอะพี่ อย่างตะกรุดพี่อะครูบาอาจารย์ของพี่เป็นหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อเลยนะคะ
วัดสะพานสูง
อ่าหลวง
อืม
หลวงพ่อเอี่ยม
ปู่เอี่ยมอย่างเงี้ย
ของพี่ชัยของพี่ชัยหลวงหลวงพ่อน้อยวัดป่ายางนอกอ่ะ
อ่ะอย่างหลวงพ่อน้อยใช่ไหมคะซึ่งของแบบนี้มันเป็นอายุ
อืม
เวลาที่ยาวนาน
ครับ
เป็นพิธีการกำหนดจิตของครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิประสาทวิชาแล้วใน
ครูบาอาจารย์อ่า ครับ
ในสิ่งนี้จะมีญาณของท่าน ญาณบารมีของท่านอยู่แต่การสักเนี่ยจะเป็นครูใหม่ทั้งนั้น
อืม อ๋อ
เพราะถ้าในรุ่นนั้นคนที่เป็นอยู่ในรุ่นท่านก็คงจะเสียชีวิตไปแล้วอะ
ใช่อ่ะแสดงว่าตะกรุดก็ดึงดีกว่าสิ
ตะกรุดมันมีเวลาแข่งกันเก่าไม่ได้
อ๋ออันนี้คือของใหม่อ่าครูบาอาจารย์ก็ท่านอาจจะอ่าอาจจะปฏิบัติใกล้เคียงแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะต้องใช้เวลาใช่ไหมหรือยังไง
มีบางคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลงอักขระเลขยันต์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ่านผิวหนัง
ครับ
ตอนเสียชีวิตเผาเนี่ย ตรงนั้นไม่ไหม้เลยนะ
อืม
ตรงรอยสักเนี่ย เหลืออยู่หนังตรงนั้นนะคะ
เออ
เขาจะทิ้งไว้ให้ลูกศิษย์หรือทิ้งไว้ให้
อ๋อ
ลูกหลานสืบทอดก็มี
อืม
อย่างนี้ผมขยายต่อของพี่เจมส์คำถามพี่เจมส์ดีมากคือแสดงว่าเราอะเปรียบเทียบไม่ได้สมมุติเรามีตะกรุดครูบาอาจารย์ดีนั่นคือดีส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเกิดคนเพิ่งสักยันโสรสนี่แหละสักใหม่เลยแต่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็สามารถดี
อีกเหมือนกัน
ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ เร็วทันใจเท่า เหมือน ด่วนเท่าตะกรุดของครูบาอาจารย์อะไร
ที่พี่มี
อันนี้อันนี้มาก็คือมีเทวดารักษาไปแล้วใช่
เงี้ย
ค่ะ
ไหมอ่ะมีครูมีดวงอ่ะมีบารมีของครูบาอาจารย์มีเทวดารักษามาแล้ว
ครับ
แต่อันเนี้ยก็ต้องมาสร้างใหม่แต่อันเนี้ยคือไม่ต้องพก ไม่ต้องเสีย ค่าปัจจัยมากเออไม่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อยคอ
ใช
ครับ
่
ก็อย่างนี้ก็คือว่าสมมติใครที่สักแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือได้เหมือนกันอย่าไปกังวล
ครับ
ได้เหมือนกัน
ดีแล้วเชื่อแล้วดีแล้วเลยแต่ว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้คือเหมือนผมกับพี่เจมส์คนเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้คุณผู้ชม
อืม
เปรียบเทียบกันต้องดูว่าเปรียบเทียบกันมุมไหนเท่านั้นเองถูกไหม
ไม่อยู่ที่ว่าชอบแบบไหน
เรา อ่าก็ดี
ความชอบความชอบอยู่ที่ความชอบ
แต่ว่าเรื่องของยันต่างๆเขาก็มีพุทธคุณอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเลขยันแค่เขียนลงไปคำว่าเริ่มต้นเนี่ยก็มีพุทธคุณแล้ว
อ่า อื
แค่เริ่มเขียนตัวแรกหรือเริ่มสักตัวแรกเนี่ยก็มีอักขระมีวิชาแล้วมีจิตแล้วอะค่ะพี่
ม อ่า
อืม
อย่างนี้บางคนอย่างเช่นเรื่องของเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อยันพี่
ครับ
เสื้อยันเนี่ยผมเคย <laughs> ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้ผมเคยโพสต์ภาพผมใส่เสื้อยันเป็นเหมือนเสื้อเกราะเลยตอนที่ไปวัดบ้านแก่ <laughs> รอบที่สอง รอบแรกเราไม่มีอาวุธนะครับคุณผู้ชมเราไปหงอยมากเลยอันนี้อันนี้เป็นอันนี้นะครับลาวอ่าลาวลาวพุงดำ เนี่ยเป็นลายโบราณล้านนาเลยนี่เป็นเรื่องของสัตว์ป่าในป่าหิมพานต์ซึ่งผมก็อยากจะรู้ว่าสำหรับคนที่อยากสักนี้เราพูดถึงเลยว่าคุณต้องแน่วแน่ก่อนเพราะอยู่กับตัวไม่สามารถถอดได้
ค่ะ
ต้องเหมาะสมต้องถูกจริตและอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรถูกจริตกับเราครับ
ก่อนอื่นคือเราต้องศึกษามาก่อนแล้วว่าเลขยันต์เราชอบแบบไหนสองก็จะอยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่ผู้ประสักให้อ่ะเขาจะดูว่าเราอ่ะเหมาะกับ ลงตัวไหนก่อน ลงแบบองค์ไหนก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ละแต่แต่ละครูบาอาจารย์ก็ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ
พี่เจมส์เคยคิดจะสักไหม
ไม่เคยครับเพราะว่าผมคิดว่าวันหนึ่งผมอาจจะต้องรับราชการ
โอ
อ๋อ้
ผมเคยคิดจะสักอ่ะต่อพี่
มันมี มันมีเหตุผลที่ คนที่จะรับราชการแล้วไม่ให้สักอันนี้ผมคิดว่าเป็นเหตุผลโบราณแต่ปัจจุบันเนี่ยใครสักก็เขาก็ไม่รับอยู่แล้วราชการเขาต้องตรวจเรื่องเรื่องตรวจของใครมีส่งมีสักสังเกตว่าข้าราชการจะไม่มีสักแต่ผมเชื่อว่ามันมีเหตุผลก็คือในสมัยยุคต้นต้นกรุงเลยสมัยนั้นเนี่ย ทหารทุกคนเนี่ยสักนั้นเลย แล้วปรากฏว่ามีปัญหาว่าต่างคนต่างที่จะโอ้อวดอาจารย์ตัวเอง
อืม
ของพี่อาจารย์อะไรอ่ะของผมอาจารย์เนี่ยถึงเวลาเถียงกันไปเถียงกันมาฟันกันเองอ่ะร้องอ่ะร้องใครเหนียวใช่ไหมฟันกันเองแบ่งพรรคแบ่งพวกแตกแยกนี่คือจุดเริ่มต้นของเครื่องรางในเมืองไทยที่ตอนนั้นเนี่ยมันมีบันทึกไว้แต่ว่าอันนี้ความจริงมีแค่ไหนไม่ทราบก็คือ เอ่อมีคำสั่งบอกให้ทุกคนเอาเครื่องรางของขลังผ้าอะไรทั้งหมดเลยที่มีเนี่ยมารวมกันแล้วจุดไฟเผาเลย
อืม
ที่สนามหลวง
เราเคยคุยเรื่องนี้แล้วนี้ใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ นี่คือที่มาของความแตกแยกแล้วเขาก็ต่อไปไม่ต้องแล้วครูบาอาจารย์ไม่ต้องมาแยกกัน ท่านแจกผ้าประเจียดทุกคนเหมือนกันหมด ทุกคนมีอย่างเดียวกัน ไม่ต้องมาแบ่งแยก เพราะฉะนั้นการการที่สักมันทีมันระบ่งอะว่าเหมือนคุณนับถืออะไรอะคุณนับถือศาสนานู้นคุณนับถือศาสนานี้ คุณนับถือศาสนานั้น พอนับถือต่างกัน มันก็เกิดความ
ครับ
ขัดแย้งกัน
อ่าเปรียบเทียบแต่จริงๆแล้วเนี่ยการศรัทธาเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคล ใครจะชอบแบบไหนศรัทธาอย่างไรเนี่ยเขาทำแล้วเขาเป็นคนดีแล้วเขามีความสุขที่ปฏิบัติ
ครับ
ผมว่าทุกศาสนาดีหมด ความทุกความเชื่อดีหมดถ้าไม่ไปเบียดเบียนใครและมุ่งมั่นในการทำความดี
อืม ก็แสดงว่าโอเคเรื่องของ อ่าพี่เจไม่เคยคิดจะสัก
ครับ
ผมเคยคิดจะสักแต่ผมจะสักเป็นแบบใบเฟิร์นนะพี่
อื
<coughs> ไม่ใช่ชื่อใบเฟิร์นนะคุณผู้ชมคุณกิตหัวเราะอะไรครับ
ม สวยไหมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าใบเฟิร์นใบเฟิร์นนี่เป็นสัญลักษณ์ของทีมรักบี้
สวยป่ะ
All Black นิวซีแลนด์
อ๋อนึกว่าสักนึกว่าสักเอาอกเอาใจใคร
น้องใบเฟิร์น
<laughs>
ผมไม่อยากจะเผาเพื่อนผมในสมัยก่อนไม่ใช่พี่นะ ทะเลาะกับแฟนเลิกแฟนบอกเลิกแล้วไปสักชื่อแฟนตอนบอกเลิกโอ้โหยาวเลยพี่เอ้ย
เหรอ อ๋อโอ้โห ก็บอกนี่ไงบอกให้เลือกให้ดีก่อนแล้วค่อยสัก
เพราะฉะนั้นการสักคุณต้องมั่น
<laughs> ศึกษาให้ดีก่อน
คุณต้องมั่นใจอันนี้บอกกับผู้ชมนะเออไม่ว่าคุณจะสักเป็นรูปใครชื่อใครมันคือผิวหนังเราแล้วนะเอาออกแล้วผู้หญิงสวยๆบางคนไปกว่า
คุณต้องมั่นใจก่อนว่ามันใช่ อืม อืม
เอาเข้าเอาเข้าไม่ยากเท่าเอาออกนะ
เจ็บเหมือนกันแหละ
ก็เข้าใจแต่มันถึงพอพอลบรอยสักมัน มัน ผิวหนังไม่สวยเลยนะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนี้เขามีสติกเกอร์ชั่วคราวอยากจะสันสวยชั่วคราวก็ ติดแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาออกก็จบ
อ๋ออ่านี่ก็แล้วมุมมองของพี่ไงแต่ผมเคยคิดว่าจะสักแบบนี้ซึ่งถามจริงเลยนี้สมมุติว่าคนที่ก็ก็แก๊กแก๊กมีผลต่อจิตใจสักก็ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
อ่าก็อยากสักก็เรื่องของคุณถูกไหมแล้วแต่ความเชื่อเพราะว่าการสักมันคือเรื่องของความเชื่อแรงบันดาลใจได้หมดสักและสีอะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้เราจะดูได้ไงว่าแต่ละคนเราไปต่อเรื่องของเราว่าสัก ครูบาอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เรนนี่บอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าแต่ละท่านจะเหมาะกับใคร ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วอย่างผู้หญิงผู้ชายมีข้อห้ามไหมครับ
ก็มีข้อห้ามต่างกันอยู่แล้วค่ะ
อยู่ที่ครูบาอาจารย์เขาจะบอก
ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์แต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่
เขาจะบอกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โอ้
จริง
มีเขาบอกมียันนายขนมต้มช่วยอะไรอันนี้ผมไม่ กันผมไม่ทราบนะครับยัน
ก็มี
ช่วยช่วยให้อิ่ม
อันนั้นขนมต้ม
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ใช่ขนมต้มมวยหมัดมวย
ไม่รู้หรอกแต่ละอย่างอ่ะมันมันมีโอ้ยอยู่สมมติว่าอ่ะเราเปิดตำรายันเนี่ยนะโอ้มีฝอยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะแต่ว่าบางยันที่มันก็ไม่ดีนะบางยันแบบโอ้ยสาปแช่งคนไว้ทำร้ายศัตรู
เอ๊ะลุงเจมเนี่ย
อืมอืมอืม
มากมายเลย มันก็ต้องเลือกใช้อะครับ
ครับ
แต่เราก็แค่แค่รู้เฉยผมก็แค่ว่าเอ้ยมันมีอะไรแล้วเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งพี่ อย่างยันอันเนี้ยเป็นยันที่คัดมาจากสมุทรไทย
ครับ
อายุเป็นร้อยปีแล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็จะมีรวมหลายยันเลยมีมังกุฎ พระเจ้าบางคนก็เขียนมังกุฎพระพุทธเจ้าอันนี้ยันบารมีสามสิบทัศอันนี้พระเจ้าสิบหกพระองค์แต่ปรากฏว่าอะไรที่วันนี้ผมก็มาดูเล่นๆ ปรากฏว่าเรื่องนี้ผมเรื่องเป็นเรื่องแปลกของผมอย่างหนึ่งก็คือว่า ยันตัวเนี้ย ตัวเนี้ยยัน
ชอบที่มีแบบว่าขั้นไว้ด้วย
ยันมงกุฎพระเจ้ารวมกับยันบารมีสามสิบทัศเนี่ย
ครับ
มันสำหรับอะไรให้พี่ดูอะ
ไหนดูไหน
ยันกันโรคระบาดเนี่ยเหรอ
ใช่สองยันที่รวมกันเป็นยันกันโรคระบาด
เฮ้ย ก็คือแสดงว่าอันนี้ก็ได้พูดถึงอ๋อ
<laughs> เอาแปลกไหมอ่ะ
แปลก
อืม
พระยันทั้งสองนี้ท่านให้ลงตะกรุดดอกเดียวลงเป็นประเจียดพิษสมรก็ได้อ๋อ
ไม่มีอะไรก็คือว่ายันเนี้ยก็ดีทั้งสองคู่อยู่แล้วยันยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างคาถาที่หลายๆคนสวด
ครับอิติปิโส
สมัยก่อนพระพระมหากษัตริย์หรือว่า พวกแม่ทัพนายกองจะสวดคาถาพวกนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วดีทุกอย่างเลย เราต้องไม่ไม่ต้องไปสาปแช่งใครด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคนที่ทำไม่ดีกับเราอ่ะเขาจะวิบัติไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปแช่งเขา
บารมีพระพุทธเจ้าครอบเรา เหมือนเป็นแบบอาภรณ์ครอบคลุม
ใช่ มันจะสะท้อนกลับไปเองเพราะฉะนั้นขอให้คุณทำดีแล้วไม่ต้องไปแช่งใครใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ต้องไปแช่งไม่ต้องแช่งหักชักกระดูกมันมียันสำหรับแก้แค้นคนก็มี
อ๋อ ครับ ครับ เออ
แต่ว่าเห็นแล้วมันไม่น่าใช้เพราะมันจะผูกกรรมผูกเวรอันนี้ดี
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้คิดร้ายกับใครใครคิดไม่ดีเดี๋ยวสะท้อนกลับไปเองจบ
พี่เจมส์จะบอกว่ายันของดีทั้งสองอันแต่พอมารวมกันเหมือน A บวก B ได้ผล C อีกนะ
อ้าวเขามีประสบการณ์นะเขียนยันกันโรคระบาด
อ่า
อ่าแปลกไหมอ่ะ
เออ เป็นเป็นไปได้ใช่ป่ะเรน
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วอย่างยันอย่างเงี้ยที่เรนนี่ เอาเล่าในโลกของวิญญาณที่เรนเจอมา ในวิญญาณต่างๆเรนนี่เห็นแบบ เอ่อ มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนที่แบบพี่อ่ะนึกไม่ถึงหรอก เพราะว่าเรนนี่เห็นมากกว่าพี่อยู่แล้วอย่างเงี้ย เรื่องของยันนะครับ
ก็ วิญญาณที่เป็นคนโบราณบางคนบางตบางบางบางท่าน
ครับ
บางอ่า
นะคะ บางตนเนาะ
ครับ
ที่ยังอยู่ในสถานที่โบราณก็ยังมีรอยสักเต็มตัวอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ อืม
โอ้
ประมาณนั้นนะคะ
ก็ ก็คืออย่างนี้ถ้าถ้าเราสักปุ๊บดวงจิตเราก็จะมีรอยสักด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไร
ถูกต้องแต่ถ้าละสังขารแล้วละดวงจิตแล้วและต้องการไปปรับภพภูมิใหม่ก็จะไม่มีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โหอันนี้อันนี้เออ ก็เป็นมุมที่เรารู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีอย่าง ถ้าเราสัก เราไม่รู้อะไรอ่ะเราสักหลายอย่างรวมหมดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะเละไหม <laughs> อย่าง A บวก B เท่ากับ C ที่พี่เจมบอกบางทีดีและมีแบบในด้านส่งผลเสียไหมครับมีเสื่อมมีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับเรน
มีเยอะค่ะก็หลายๆท่านบางคนก็ เอ่อสักสาริกาที่ไหล่สองข้างสักสังวาล สักยันต์เกาะเพชรสักเก้ายอดสักเสือเพ่นสักเสือหมอบเสือเหลียวหลังสักหนุมานคือสักทั้งตัวเลยมี
ครับแต่ว่านั่นคือสักได้เป็นความชอบของท่าน
ค่ะ
อ่าแล้วไงต่อครับ
แต่บางทีเหมือนแบบเหมือนของตีกันเนี่ยค่ะ
โอ้เหมือนที่เวลาเราบูชาของเนาะ
มี อ่าเหมือนพี่พี่มีที่ปรึกษาเนี่ยมีสักสองคนน่ะดีแล้วพอมันมีที่ปรึกษาห้าคนสิบคนแล้วมันพูดพร้อมกันน่ะ พี่ว่าดี
ไม่รู้จะฟังใคร
<laughs> ใช่ ของก็ตีเหมือนพี่ปวดหัวเนี่ยเล่นทั้งพายา พาราเซตามอล
นวดอีก
แอสไพริน
ไปให้หมอนวดขมับ
โอ้โหสารพัดยาสมุนไพรยาอะไร
เออ
แต่บางทีครูบาอาจารย์ถ้าเราสักเป็นแค่ท่านท่านเดียวเนี่ย
มั่วไปหมด
ท่านก็จะวางให้เรานะว่าอ่าวันนี้เอานี้ไปก่อน
อ่าใช่ใช่ อืม
อ่าวันนี้เอานี้อันนี้อันนี้ท่านก็จะเลี้ยงให้เราเป็นเหมือนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอ บางคนอยากได้มากกว่านี้ไม่ได้เอาแค่นี้อะไรเงี้ย
พวกนั้นอัน
อ๋อ
ก็มี
พวกนั้นน่ะหลายสำนักแล้วมีปัญหาอีกพี่พวกเนี้ยเวลาพี่สักเนี่ยเขาต้องไปไหว้ครู
อืมใช่
เขาต้องไปหาทุกปีพี่ไม่ไปหาทุกปีก็มีปัญหา
ของเสื่อม
ใช่ของเสื่อมไม่พอมันมี side effect อีก
ใช่
ยังไงพี่
บางคนอ้าว
ของเข้าตัวอย่างเงี้ย
พี่ลิจะเริ่มมีอ่ะเหมือนพี่จะเลี้ยงกุมารทองพี่ก็ต้องดูแลเป็น
เออ
การมีครูบาอาจารย์ชอบสักชอบอะไรแล้วบางที่เขามีว่าคุณจะต้องมาปีละครั้งอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่มาก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าพี่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปลิอยากจะทำ
อะไรเงี้ยอืม
เรื่องพวกนี้มันมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นแต่ส่วนคนส่วนใหญ่ที่คนโบราณน่ะ เขาก็เหมือนไปหาพ่อแม่สงกรานต์นั่นแหละป
ครับ
ีนี้เออต้องไปหาครูบาอาจารย์แล้วท่านเขาก็ไม่ได้มีเยอะหรอกไม่ได้มีโอ้โหสิบคนแล้วเวียนหาไม่เจอเขาก็จะมีคนที่เขานับถือหนึ่งท่าน
ค่ะ อืม
ที่จริงๆที่เขาเป็นแบบนั้น
ทำไมวันนี้บ๊วยพูดเยอะจังคุณอนุสรณ์อ๋อบ๊วยดำเนินรายการครับถ้าเกิดผมไม่ถามเนี่ยเขาไม่มีใครตอบครับคุณอนุสรณ์ผมพูดได้เลยอ่ะสมมติผมเงียบอย่างเงี้ยไม่มีใครตอบหรอกครับผมต้องดำเนินรายการครับคุณอนุสรณ์แสดงคุณอนุสรณ์เพิ่งมาดูรายการเราใช่ไหมครับ
ยินดีด้วยครับที่มาดู
ครับขอบคุณมากครับ ทีนี้
<laughs>
งั้นผมก็ไม่ถามแล้วนะจบไหมเรื่องนี้วันนี้ศาสตร์จบไหม
จบจบแล้วล่ะคร่าวๆ
เคลียร์เนาะคุณผู้ชมมีคำถามไหมครับผมจะคอยดูให้นะครับ
อ่า
อ่า มีฝันอ๋ออย่าเพิ่งครับแทงลิ้นปี่ด้วย
เอาเรื่องในคอนเทนต์เนาะ
เออเอาเรื่องสักครับ สักรูปธรรมดาทั่วไปเช่นนกเสือมีผลต่อชีวิตไหมครับอ่า
ไม่มีตอบแทนเลย ผมตอบแทนเลยไม่มีเพราะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเหมือนพี่ทำอะไรที่ไม่เกี่ยวครูบาอาจารย์มันก็จะไม่มีผลหรอกก็คุณจะวาดภาพอะไรคุณจะมา
อืม
มีผลไหมครับให้อาจารย์เรนนี่ confirm อีกที
อ่าลองถามอาจารย์เรนนี่หน่อย พวกนกเสืออะไรเงี้ยปลาโลมารักอิสระ
<laughs> ก็เป็นศิลปะในร่างกายอย่างหนึ่งค่ะ
อืม สักโอสคูจะสักโดเรมอนก็ได้เพราะว่าความเชื่อ
มันสำคัญตอนทำอ่ะคุณอาจจะเป็นลายก็ได้แต่คุณไปใช้เครื่องอะไรสักเนี้ยมันไม่มีพิธีกรรมมาเกี่ยวข้องครับ
ก็
เพราะวิธีการสัก
สักสวยๆ
ใช่มันก็คนละแบบกันถึงคุณจะสักลายผมว่า
อืม
ถ้าครูบาอาจารย์ไม่ถึงผมว่าไม่มีผลนะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าการที่จะจรด
อืม
ยันแต่ละตัวเขาต้องมีคาถากำกับตั้งแต่ตอนสักแล้ว ตัวนี้ต้องสักให้จบถึงจะหยุดได้หรืออะไรอย่างเงี้ยบางตัวหยุดไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะเขียนจะวาดยังไงก็ได้มันมันมีพิธีกรรมมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ถ้าไม่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ย สักไปเจ็บตัวฟรี
อ่านี่เคลียร์แล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม
สักแล้วจะมีวันเสื่อมไหมเพราะว่าติดตัวจนวันตายมีครับคุณโอตอบแล้วเนาะ อ่าทีนี้ใครถามเรื่องสักเอาเฉพาะเรื่องสักก่อนนะครับ อยากรู้ความหมายของปานสีต่างๆอ๋อคุณพอสอันนี้ไม่เรื่องสักครับคุณพอส สักท้าวเวท มีข้อห้ามไหม ก็ทั่วไปแล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านใช่ไหม
ครูบาอาจารย์ท่านจะต้องบอกเองอะว่า คนที่สักได้เนี่ยอย่างนี้สักได้สักไม่ได้สักอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ
ถ้าเขารู้นะครับ เขาต้องแนะนำครับเพราะมันต้องทำแล้วเป็นมงคล
เท่าที่วันนี้เราคุยกันคุณผู้ชมคือเวลาท่านจะ สักอะไรอย่างแรกท่านต้องมั่นใจก่อน
มั่นใจในตัวครูบาอาจารย์
มั่นใจในตัวเองก่อนว่าจะสักแน่ๆแล้วนะ
อ่าใช่ตัวเองด้วย
อ่าและพี่เจมส์พูดว่าต้องท่านต้องไปดูแลรักษาเนี่ยนะ
ถูกใช่
maintenance ไปไหว้ครูแต่ละท่านแล้วหลังจากนั้นพอมั่นใจแล้วโอเคได้แล้วฉันเหมาะสมฉันอยากสักมีความเชื่ออยากชีวิตดีขึ้น สักนี่คือดีเพราะอยู่ติดตัวเราไปตลอด
เหมือนเหมือนเราไปไหนอะชอบไปบนบานศาลกล่าวอะโอ้โห
ครับ
อยากได้มากเลยสิ่งนี้ไปที่ไหนก็บนบานศาลกล่าวไว้ ถึงเวลาผ่านไปลืม
อืม
ใช่ค่ะ
เสร็จเลยคราวนี้ชีวิตแทนที่จะดีต้องธรณีสาป
และหลังจากนั้นเรียบร้อยปุ๊บเราก็เลือกครูบาอาจารย์
ครับ
ที่เราแบบศึกษาให้ดีก่อนได้เนาะไปพูดคุยกับท่านก่อนได้เนาะแล้วก็เลือกแล้วก็ขอให้รูปเดียวหรือองค์เดียวหรือท่านเดียว
ค่ะ
ไปตลอดเพราะว่าเราจะได้ไม่สับสนกันหรือถ้าจะเลือกคืออย่างน้อยๆให้มีความมั่นคงทางจิตใจ
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าสักแล้วมีอะไรข้อระวังเพิ่มเติมไหมครับที่พี่ไม่ได้ตกที่ตกหล่นครับจเรน
ก็เรื่องข้อห้ามที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านท่านก็จะให้ไว้ค่ะ ว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ห้าม เอ่อหลายๆสิ่งก็จะมีกติกาของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
อืม
นะคะก็ต้องทำตามกติกาให้ดีด้วย
เพราะว่าความรู้แต่แต่ละท่านก็มาจากหลายสายเนาะบางท่านอย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นไปดูต้น
ครับ
อี พี เนี่ยย้อนดูคลิปนี้ได้เลยครับก็บอกแล้วบางคนก็ติดเป็นของเก่าติดตัวมามาตั้งแต่อดีตชาติบางท่านก็นิมิตมาหรือว่าบางท่านก็มีครูบาอาจารย์หรือท่านศึกษาเองนะ
ครับ นะ